สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีประทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำพี่น้องเอ๋ยอยู่ใกล้อยู่ใกล้ ในประเทศและต่างประเทศเนาะ เข้ามาหับส้ม เมื่อนี้เฮากะมาเบิ่งสร้างพี่น้องเอ๋ย เพิ่นแกะเลยเออแห้งไวแล้วเนาะ
สวัสดีพี่น้อง
แห้งแล้วบ่พ่อน้องบิว
แม่แหละแห้งเลยเฮาเทหวานนี่เพราะว่ามื้อนี้ก็โอเคแกได้
โอ้ แม่นแม่น
รูปโฉมของมันออกมาเลยพี่น้องเอ้ยแกะออกแกะแป้งแกะหนังออกมาเลยแบบนี้แหละ
แม่น แม่นรูปทรงออกมาแล้วทางนี้มันก็สิแกะอีก
เฮาสิแกะตัวนี้แหละเฮาสิต่อขันของตัวนี้เลย
อ๋อ เพิ่นตีออกพี่น้อง มื้อนี้สงสัยสิก่อทางห้องเนาะ
ไม่แหละจัดการตัวนี้ก่อน
โอ้ บ่ตายบ่อยู่มื้อนี้เพิ่นก็บ่ตายบ่ได้ซอยเพิ่น
แม่นละเพิ่นเมื่อบ้าน
เพิ่นก็เลยพากันอันสองคนซะก่อนแม่น
เมื่อเวียกแน่
โอ้
เขาจัดการตัวนี้ยังเหลือสองแผงถ้าเกิดเขาจัดการสองแผงนี้แล้วถือว่าการขันห้องตัวนี้ถือว่าเรียบร้อยเนาะ
แม่น
เราต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนพี่น้องเลยโตที่ว่ามันสิแล้วเป็นอันเป็นอันไป
แม่น มีฮอดเขียดตอนนั้นแม่ใหญ่อันนั้นเด้มันเข้ามาตอนยังบ่ได้แอมนะ ยังบ่ได้ใส่ผ้านะ
มันสุ่มแน่
เขียดเข้ามาแม่น
มันสุ่มมันอันนั้นมันกะ มันบ่มีเคมีบ่มีมลพิษพี่น้องเขียดมันกะมันสุ่มมันน่ะมันชื้นอากาศน้ำมันเย็นมามันก็เข้ามาอยู่ แต่คันมันมีมลพิษมีนะมันก็บ่เข้ามามันมีเคมีหลายมันก็บ่เข้าเขียดก็ได้
เนาะ เลย
อันนี้คือว่า บ่ค่อยใส่เคมีมีแต่ผักหญ้าคาทิ้ง แม่ใหญ่ปลูกแล้วก็มีแต่ใส่ชีวภาพใส่ปุ๋ยคอกพี่น้องเอ้ย
แม่น
ปลอดเคมีแท้แน่นอนอยู่นี่
<laughs> เฮ็ดคักได้พี่น้องเอ้ย นี่หลุดซ้ำนะกัน
โอ้ มันอยู่กว้างอยู่กว้างมึงอ่ะ เออเงี้ยไปเงี้ยไป
เวียนอันเฮ็ดอีกเนาะเวียนอันไว้ใส่อีกเนาะบ่เป็นหยังดอกอันมันออกซื่อ
เพราะว่าค้านอยากให้เหลี่ยมมันงาม เป็นระเบียบแท้ที่สุดคือ
ๆเฮ็ดอะไร
ค้านนี่มันต้องให้มันมีเหลี่ยมพี่น้อง
โอ้
คันบ่มีเหลี่ยมเลยขี้ไล่มันหมุม เพราะว่าการรักษาการแตะกันเนี่ยต้องรักษาเหลี่ยมตัวนี้ไว้ให้มันอันนั้นมันแข็งมันเนาะ
อ๋อเพิ่นรักษาเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยให้เหลี่ยมมันงามเนาะ
นั่นแหละนี่แบบนี้แหละถ้าเกิดมันแตกมันหมุมเนาะมันจะเป็นแบบขี้ไล่เลย <laughs> ขี้ไล่
แม่น
เราต้องรักษาเหลี่ยมมันไว้ให้มันอันนั้นเลยนั่นหนึ่ง
พ่อน้องบิวพร้อมหรือยังเนาะ <laughs>
<laughs> ตอนเช้าตอนนี้โอ้ยเอาเป็นตอนว่าสิว่าสิเอาตอนแรกว่านี่เนาะก็เลยโอ้ยมันบ่ค่อยมีเวลาในนั้นดีกว่า
แม่น
ก็เลยบ่ได้ถ่าย
เอ
ก็ว่าอยู่รายวันดีว่าเตรียมตัวมาจะได้วันดี
อ <laughs> เตรียมตัวมาแต่บ้านนี่แหละพี่น้อง
แต่ก็เสียงก็บ่ม่วนบ่อันนั้นบ่ได้แหละพี่น้องแต่ก็ก็บ่ว่า เมาไว้ว่าไว้ก็สิเล่าให้ FC เพิ่นฟัง
แม่นลองจักครึ่งๆกันเคาะนะนะพ่อนะพ่อน้องบิว
บ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยเพิ่นแหละ ฮะ
ลองให้เพิ่นฟังจักกัน มีชื่อเสียงจักหน่อยนะ <laughs>
<laughs>
อันได้ส่ำใดก็เอาหั้นเด้
เออ
เนาะพี่น้องก็บ่ว่าเพิ่นแหละเนาะ <coughs> โอ้ มาแน่นอะดิท่านบ่ขุดเฮาว่ะ โอ้ โอ้
ค่อยๆ
แน่นอะดิพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดคักอะดิ โพดโพว่าแน่น เป็นไงออกมาเป็นอันนั้นน่ะเลยเป็นเหลี่ยมคักอันนี้
เอา
แม่
สำคัญกับเฮาใส่ไว้จี้ใส่สะเทือนอยู่เฮาปล่อยแง่ๆแต่ก็
<laughs>
แนนอยู่บนยิงแขกดอกพี่น้อง
แม่น โอ้เพิ่นเอาได้ออกบ่เอาจังลวดบ่
ลวดจองไว้
โอ้ เพิ่นเอาลวดจองไว้พี่น้องเอ้ย
ไปจะได้สร้างไว้ดีพี่น้อง
เอ้อเพิ่นเอาอันนี้พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งพอน้องเทน และนั่นลี
เบาโหน่ง
สร้างใหญ่เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
แม่
ก่อห้องแล้วพี่น้อง
ต้มคักเลย
กั้นห้อง ตัวกลางใส่ข้านอยู่ ใช่เลย
ใส่เลย
หมูมันเลย ใส่หน้าต่างบ่
สิบ่จะไข่เหมือนกันบ่
<laughs>
ไม่ใช่หน้าตาอยู่ว่าสิจะไข่เหมือนกันเลย
ไม่ใหญ่จื้นใส่หน้าต่างบ่
ไม่ใช่แล้ว
ตัว
ข้างๆอะไรอย่างเงี้ย
นี้ว่า เสียกันสนิทออกตัวเมีย
ตะกี้คันเช็ดห้องอ่ะบด
เออเพิ่นสิให้ไป
มันอยู่ผู้เดียวมัน บ่กว้างปานใดตัวนี้
คำ นี่พิษตะกี้คันเช็ดห้องบนหน้าใส่
<laughs>
ใส่เสาบัวอันเดียวละพอ
แม่น
มันเปลืองวงกบ
ๆอืม
เนาะตะกี้มันมาเช็ดห้องโล่งอะจะมาใส่นี่
โอ้นั่นน่ะบ่
เออไปมันเป็นห้องเดียวผมนึกว่าเนี่ยสามหน้าต่างมาน้อยเลย
แม่น อันนี้เอามาหน้านะปะลุง เอาป้าสนีป่าล่ะพี่น้องเอ้ยเฮาเอิ้นเพิ่นป้าลุงเพิ่นซื้อลุง พ่อน้องบิวเพิ่นหนึ่งเสือกพี่น้อง
เยี่ยม
โอ
แต่ว่าพ่อให้ญ่เพิ่นบ่อยากโบกเสานี่เนาะ
อาๆ
แล้วเขาจะก่อเข้ามาประมาณนี้เลยจงไว้เวลาเขาโบกเลยพอดีเต็มกับเหลี่ยมเสานี้
โอ้
และเหลี่ยมเสานี่เจ้าบ่ได้ต้องหยังเลยเสานี่เจ้าบ่ได้โบกบ่ได้หยังเลย
บ่ อ๋อ
เพราะว่าตามแบบคือเฮือนขอเนี่ยก็บ่ได้โบกเสาเพราะว่าเพิ่นมักแบบนี้พี่น้อง
อาๆโดย
คันคือของเฮาเฮ็ดเฮาบัด จับเหลี่ยมออกมาถือว่าเสานี่โบกไว้บ่เห็นเลย บ่ว่าแต่ว่ามันก็หลายแบบหลายการเฮ็ดพี่น้อง
<laughs>
แบบใดก็ได้เฮ็ดแบบใดก็ได้
แม่น
แล้วแต่ผู้มัก
<laughs> เฮ็ดคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เว้านะสร้างหั้นนี่พี่น้องเอ้ย อันพระเอกช่องของน้องคำเนี่ยโอ้ยพี่น้องบ่อยากเว้าหลายดอกพี่น้องเอ้ย <laughs>
เดินๆพอกันที่พี่น้องคันได้เว้าได้ล้ม่กัน
แม น <laughs>
ว่าดูผมบวชกันเลยนะพี่น้องเอ้ย
นางบิวก็บ่ได้มาหลินเนาะ
<laughs>
เพิ่นคือบ่มานำมัน ละบ่าวเพิ่นเนาะ
พอได้ อยู่เฮือนน้ำย้าย
โอ
มัน้ก็บ่มีใครอยู่ใน
เราผู้เดียวไม่ผู้เบิ่งเลย
เฮาก็มาบ่ตายก็มา
แม่น คือว่าแล้วบ่าวตายมาบัดนอนอยู่พี่เด้
อ่า
แม่นมากับเมื่อยว่าให้เพิ่นมาหลินจักมื้อเนาะ
อ่า
ก็อยู่นำยายเลี้ยงงัวเบิ่งเขาแถวหน้าแหล้ว
เขาไม่แซง
แม่น พ่อน้องบิวขึ้นไปมัดอันนะ อ้าวหล่นเลยได้พ่อน้องบิวเอาบ่
เออบ่เป็นหยังบ่
พ่อน้องอาเนยได้อพี่น้องแหมพ่อน้องอาเนยเป็นอัน
สมปูนพี่น้องมาเนี่ย
ทรงปูนพี่น้อง
ว่าพุ่นแหละบ๊ายบายมันไปหาแก่ไม่ช่วยคนก่อน
โอ้เพิ่นแก่ไม้ลงเตาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยสิมาซอยสร้างซะก่อน
ช่วยคน หิวปูนให้เพิ่นก่อน ไปจับกลางก่อนจะครึ่งมือ
<laughs> พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรสิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไป